ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านแล้วนั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ต้องห้ามทำบาป อะไรบ้างเจ้าคะ จะได้ไม่ตกนรก เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามไปแล้ว พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมตอบ ดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย การที่เรานั้น ทำบาป ไม่ว่าจะเป็นบาปอะไรก็ตาม หากเราทำมาก ทำด้วยการเจตนา จงใจที่จะทำนั้นย่อมส่งผลให้เรา ตกนรกได้ ใคร ที่ทำผิดศีล ตั้งแต่ศีลข้อที่หนึ่ง จนถึงข้อที่ห้า นั้นก็มีสิทธิ์ ที่จะตกนรกกันทั้งหมดเลย แต่จะตกไปสู่นรกหรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่า ทำผิดมากหรือว่าผิดน้อย ขึ้นอยู่กับว่า เจตนาหรือว่าไม่เจตนา ขึ้นอยู่กับว่า รู้จักปรับปรุง ปรับเปลี่ยนตน ประพฤติดี กระทำดี กลับคืนหรือเปล่า ถ้าหากว่าเรา เคยทำผิด ในศีลห้าข้อใดข้อหนึ่ง แต่แล้วเรา รู้สึกสำนึกผิด เลยปรับปรุงปรับเปลี่ยนใหม่ ทำตนใหม่ เรา ก็ไม่ตกนรก แต่ถ้าเกิดว่าเรา ยังคงทำอยู่อย่างนั้น เป็นอยู่อย่างนั้นจนตาย ยังไงก็ต้องตกนรกพระยาธรรมเอ๋ย การที่เราทำบาปใด จะตกนรกนั้น ข้อที่หนึ่งคือฆ่า การฆ่าจะส่งผลให้เรา ตกนรกลูกเอ๋ย ไม่ว่าจะฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าบุคคลผู้อื่น คนที่เกลียด คนที่เป็นศัตรูกัน จะสั่งฆ่า จะฆ่าสัตว์ฆ่าอะไรก็ตามลูกเอ๋ย หากว่าเราฆ่าด้วยความจงใจ เจตนา อาฆาตจองเวร ฆ่า เพื่อที่จะได้ ประโยชน์จากสิ่งนั้นมา สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ส่งผลให้ตกนรกแน่นอนลูกเอ๋ย ฉะนั้นหากว่าลูก ไม่ปรารถนา ที่จะตกนรก ก็หยุดการฆ่าสัตว์ซะ ไม่ว่าจะเป็นการ ฆ่าสัตว์ ด้วยรูปแบบใดสาเหตุใด หากว่ามีการฆ่า ที่มากมาก เช่นลงฆ่าสัตว์ ที่จะไปค้าขาย ฆ่าเพื่อนำมาค้าขายทุกวัน หรือ ฆ่าสัตว์ตัวนั้น เพราะโกรธมันมาก ทรมานมันไปอย่างนั้น สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ จะเป็นเหตุ ให้ตกนรกแน่นอนลูกเอ๋ย แต่ถ้าเกิดว่าเรา รู้ก่อนสำนึกก่อน ประพฤติดีก่อนกระทำดีก่อน ก็มีโอกาส ที่จะผ่อนหนักเป็นเบา อย่างน้อย ก็ให้ชดใช้กรรม ก่อนตาย ให้ทุกข์ให้ทรมาน และทุกอย่างจะผ่อนได้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับกรรมหนักหรือเบา ต่อไป ศีลข้อที่สอง หากเราละเมิดกระทำไปแล้ว ก็ต้องตกนรกอีก คือการ ลักเล็กขโมยน้อย หยิบฉวยเอาของผู้อื่น มาเป็นของตนเอง สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น สร้างความเดือดร้อนให้สังคม ตนไม่รู้จักแสวงหา มีแต่ ไปขโมยเอาของคนนั้นบ้าง ของคนนี้บ้าง การกระทำอันนี้ เป็นอีกการกระทำหนึ่ง ที่จะส่งผลให้ ตกนรก เพราะเป็นการเบียดเบียนผู้อื่นอย่างชัดเจน พระยาธรรมเอ๋ย กรรมอันนี้ข้อนี้ ถ้าทำหนักทำมาก ก็จะตกนรกได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ทันแก้ไขทัน ชดใช้กรรมไป ในชาติปัจจุบัน และกรรมที่ทำนั้นเล็กน้อย ก็มีโอกาส ที่จะหลุดจากการตกนรกได้เหมือนกัน กรรมข้อต่อไป คือศีลข้อสาม ผิดลูกผิดเมียชาวบ้าน มีสามีอยู่แล้ว ก็มีสามีเพิ่มขึ้นมาอีก ทำความเดือดร้อน ให้กับครอบครัว สร้างความร้าวฉาน แตกแยก ให้กับครอบครัวตนและครอบครัวผู้อื่น เพราะหลงอยู่ในกามคุณ กามอารมณ์ต่างๆทั้งหลาย จึงทำให้ก่อเกิดกรรม ก่อเกิดโทษ ขึ้นมา ทิ้งลูกบ้าง ทิ้งภรรยาบ้าง ทิ้งสามี ทิ้งลูกบ้าง ให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ย่าต้องมาพลอยเดือดร้อน ลูกหลานต้องมาเป็นเด็กกำพร้า ไม่มีใครดูแล ละทิ้งต่อหน้าที่ตน สร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้กับสังคม ทำความเดือดร้อน ให้กับครอบครัวตนและผู้อื่น ก็ตกนรกเหมือนกันลูกเอ๋ย ศีลข้อสาม ถ้าใครผิด ก็ตกนรกเช่นเดียวกัน ต่อไป ศีลข้อสี่ การพูดโกหก หากว่าเรา เป็นคนที่ชอบพูดโกหกไร้สาระ เอาเรื่องนั้นมาใส่เรื่องนี้ ปั้นน้ำเป็นตัวเรื่องไม่เป็นเรื่อง ก็ทำให้มันเป็นเรื่องปั่นหัวคนนั้นทีคนนี้ที ไปหลอกเอาทรัพย์สินสมบัติ หลอกลวงโกหก ก็จะทำให้ตกนรกได้เช่นเดียวกัน กรรมทั้งหลายเหล่านี้ หากเราได้ก่อได้ทำไปแล้วลูกเอ๋ย ก็จะส่งผลให้เรา ตกนรกได้ กรรมข้อต่อไป คือศีลข้อห้า การดื่มสุราของมึนเมาต่างๆ หากว่าเรานี้ ดื่มสุราเข้าไป ทำร้ายร่างกายตนไม่พอ ยังเบียดเบียนทรัพย์สินเข้าของเงินทอง นำไปซื้อไปจ่ายสิ่งที่ไม่จำเป็นมันดื่มมากิน กินไปแล้วไม่มีสติ พอไม่มีสติ ก็สร้างความเดือดร้อน ให้กับบุคคลผู้อื่น คนในครอบครัวบ้างนอกครอบครัวบ้าง บางคนเมาสุรา ไม่มีสติ ไม่มีปัญญาแล้ว ก็เลยไปฆ่าผู้อื่นบ้างข่มขืนผู้อื่นบ้าง สร้างกรรมเยอะแยะมากมายลูกเอ๋ย จึงต้องตกนรกอีก เพราะตนได้เกิดมาเป็นคนแล้ว แต่กลับเอากายของตนสิ่งที่ตนมีอยู่นี้ ไปสร้างกรรม ทำความชั่ว ก็เลยตกนรกไป พระยาธรรมเอ๋ย ทั้งหมดที่กล่าวมานี้แหละลูก เป็นบาป ที่ห้ามทำ เป็นบาป ที่ทำแล้วจะตกนรก พระยาธรรมเอ๋ย สิ่งทั้งหลาย ที่กล่าวมา หากลูกนั้น ไม่ต้องการที่จะตกนรก ลูกทั้งหลาย ก็จงอย่าทำ หากเคยทำ เคยผิดพลาดไปแล้ว เกมชีวิตของลูกยังไม่จบ ลูกยังมีโอกาส ที่จะปรับเปลี่ยนปรับปรุงตน เริ่มต้นใหม่ทำความดีแก้ไข ขอขมากรรมอย่างแท้จริง แล้วลูกก็จะเปลี่ยนเป็นการได้ชดใช้กรรมโดยการ อาจจะเป็นทุกข์ใจ เจอปัญหามากมาย เจ็บป่วยในกายก่อนตาย ชดใช้ให้มันหมดไป จะได้ไม่ต้องไปตกนรก ไปทุกข์ทรมานเกิดเป็นเปรตอสุรกาย แต่กรรมทั้งหลาย จะสลายได้ มากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับกรรมเบาขนาดไหน ความตั้งใจสลายของเรา มีมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรรม ที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าคน กรรมเหล่านี้ ต่อให้ลูกนั้น จะทำความดีมากแค่ไหนก็ตาม มันเป็นกรรมที่หนัก ไม่สามารถชดใช้ได้ ยังไงยังไงก็ต้องตกนรก แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ดีกว่า ทำชั่วแล้ว ก็ไม่เคยคิดสำนึกเลย ยังไงก็ยังดีกว่า ไม่ทำความดีเลยลูกเอ๋ย ฉะนั้นลูกทุกๆคน ให้จงปรับเปลี่ยนปรับปรุงใหม่ อย่าไปทำเลยลูกเอ๋ย ในสิ่งที่จะทำให้ตนนั้น พลอยตกนรกไป ในสิ่งที่จะทำให้ตนนั้น ต้องเป็นทุกข์ทรมานเดือดร้อนในภายหลัง คนเราเกิดมาทุกคน ย่อมมีการผิดพลาดได้ ย่อมมีการทำผิด ฉะนั้นลูกเอ๋ย เมื่อผิดแล้ว รู้ว่าผิดก็จงปรับปรุง ปรับเปลี่ยนแก้ไขซะ จะได้ไม่ผิด จะได้ไม่ต้อง ไปชดใช้กรรม อยู่ในนรก และกล่าวถึง ผู้ที่เป็นนักบวชก็เช่นเดียวกัน หากใครที่เป็นนักบวช และรู้ผิดชอบชั่วดีหมด รู้ว่าตนอยู่ในศีลของนักบวช ก็ยังไปประพฤติผิดศีล ข้อสำคัญ คือผิดศีลหนักๆ ก็อาจจะลงนรกได้ เช่นเดียวกัน ฉะนั้นจงศึกษา เรียนรู้ในกรอบ ของการเป็นนักบวชให้ดี จะได้ไม่ตกนรก บางทีเรา อาจจะไปผิดพลาดเล็กน้อย ผิดพลาดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ไปกระทำปรามาสเบียดเบียน ต่อพระพุทธศาสนา ด้วยคำพูดของเรา การสอนของเรา ด้วยการว่าผู้อื่นหรือเพ่งโทษผู้อื่นจนเกิดเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต ด้วยการกระทำของเรานั้น ก็เสี่ยงต่อการตกนรกลูกเอ๋ย ศาสนานั้น เป็นเรื่องละเอียดอ่อน หากเราไม่รู้แจ้งเข้าใจจริง จงอย่า สั่งสอนบุคคลผู้อื่น ให้เป็นเช่นนั้นเช่นนี้เลย และจงอย่า เอาความรู้ที่รู้ไม่จริงของตนนั้น ไปเป่าประกาศ เพราะจะเป็นสิ่งที่ทำลายศาสนา และจะทำให้ตน ตกนรกได้ ผู้ที่เป็นนักบวชแล้ว ก็ควรจะมีสติมีปัญญาและลึกรู้ ในการประพฤติการกระทำของตน จึงจะไม่เสี่ยง ต่อการตกนรก นักบวช ที่ทำบาปใด และส่งผลให้ตกนรกนั้น ก็คือนักบวช ที่มีความประพฤติไม่ดี คือบวชแล้ว ก็ยังไปยุ่งไปข้องไปเกี่ยว กับสีกาบ้าง ไปทำในสิ่ง ที่ไม่ใช่นักบวชควรทำ นักบวช ไปลักเล็กขโมยน้อยหยิบฉวยเอาของผู้อื่นบ้าง สิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่จะทำให้ตกนรก เป็นนักบวชแล้ว ก็ยังทุบเข้าทุบของ ยังด่าทอผู้อื่นอย่างรุนแรง ยังทำร้ายเข้าของอยู่ สิ่งเหล่านี้ ก็จะส่งผล ให้ตกนรก เป็นนักบวชแล้วก็สอนสั่งผู้อื่นไปในทางผิดๆตามความรู้ผิดๆของตน ไปกล่าวไปเพ่งโทษบุคคลผู้อื่น ผู้ที่มีศีลมากกว่าผู้ที่รู้ถูกต้องอย่างชัดเจนมากกว่า ปามาส ต่อผู้อื่น ก็จะส่งผล ให้ตกนรก แต่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ก็อยู่ในการสำรวมกายวาจาและใจ ฉะนั้นเราเป็นนักบวชแล้ว หากไม่ปรารถนา ที่จะตกนรก ก็ให้จงรักษา ความเป็นนักบวชของตนเอาไว้ สำรวมเอาไว้ และอย่าไปทำในสิ่งที่จะเป็นเหตุ ให้ตนต้องตกนรกลูกเอ๋ย เพราะว่าเรา ออกบวชมา ก็เพื่อบำเพ็ญหาทางพ้นทุกข์ จงละจงเลิก ต่อการทำสิ่งไม่ดีนั้นเสีย ความรักโลภโกรธหลง จงละจงเลิกเสีย จะได้ไม่นำพา ให้ตน ต้องตกนรก
สาธุ